เราก็มีชื่อเสียงและประเทศเราเพราะว่าสองสุนัขกู้ภัยไปสร้างชื่อที่ตุรเคียนะคะก็เป็นพันธุ์ของ Golden Retriever ทั้งคู่เพศเมียทั้งคู่เก่งมากๆเลยวันนี้กลับถึงประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีไปต้อนรับลูบหัวด้วยความเอ็นดูด้วยนะคะสองตัวนี้น่ารักจริงๆคุณผู้ชมดูสิซาฮาร่ากับเซียร่าค่ะนี่นะคะเสร็จสิ้นภารกิจช่วยค้นหาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ตุรกีหรือตุรเคียแล้วเนี่ยนะคะก็กลับมายังเมืองไทยท่านนายกไปต้อนรับลูบหัวด้วยกลายเป็นขวัญใจคนไทยไปเลยนะคะเป็นสุนัขเคนายค่ะเดินทางไปร่วมภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวตุรกีร่วมกันกับฮีโร่ทีม ยู เอส เอ อาร์ Thailand ตั้งแต่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและน้องซาฮาร่าและเซียร่านี่มาพร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ทั้ง สี่สิบสอง คนนะคะณวันนี้ค่ะฮีโร่ทุกคนก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะแฟนคลับไปรอชมความน่ารักพร้อมต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่นสนามบินสุวรรณภูมิก็คับคั่งและหลายคนแซวบอกว่าอุ้ยนึกว่าเอ่อไอดอลเกาหลีมาเปล่าค่ะไอดอลน้องอ่าทั้งสู้ทั้งคู่นะคะซาฮาร่ากับซาฮาร่ากับเซียร่านั่นเองค่ะและงานนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาต้อนรับด้วยนายกก็เข้าไปรับเซียร่าแล้วก็ซาฮาร่าถึงด้านในอาคารผู้โดยสารขาเข้าเลยนะคะสวมกอดลูบหัวสุนัขกู้ภัยทั้งสองตัวแล้วก็ชมว่าน่ารักนะนั่งสงบเรียบร้อยนะลูกนะแบบนี้ค่ะเออนี่นะคะท่านนายกกล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวชื่นชมทีม ยู เอส เอ อาร์ Thailand ด้วยบอกว่านี่คือวีรบุรุษทั้งหมดขอให้ทุกคนปรบมือให้กับทุกคนในทีมที่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตุรกีแล้วก็ขอชื่นชมแล้วก็ยกย่องในการเสียสละของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็มอบเหรียญที่ระลึกจากทำเนียบรัฐบาลให้กับทีม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ยู เอส เอ อาร์ Thailand ค่ะรวมไปถึงน้องทั้งคู่นะน้องสุนัขกู้ภัยซึ่งจังหวะนี้ท่านนายกพูดว่า this for you okay okay นี
อื่
นะคะก็คือเหมือนเอาเหรียญให้น้องทั้งคู่แบบนี้นะคะแล้วก็ไปเล่นพร้อมลูบหัวสุนัขกู้ภัยอย่างเอ็นดูแล้วก็กล่าวบอกว่าขอบใจนะลูกนะโชคดี
ม นายกถนัดคุยกับสัตว์อยู่แล้วเออแกชอบคุยกับสัตว์เวลาคุยคุยแบบอารมณ์ด
หรอ ดูอารมณ์ดีนะแล้วถ้าคุยกับมนุษย์ล่ะ
ี โอ้โหเหวี่ยงวีนโมโหจัง
<laughs> อุ๊ยอย่าไปทักอย่างนี้นะเดี๋ยวโดนกดเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมนะเวลาย้ำกับสุนัขกู้ภัยทั้งคู่ท่านนายกบอกว่าขอบใจนะลูกนะโชคดีนะขอให้อายุยืนยาว
โอ้ เรียกน้องว่าลูก
อ๋อช่วยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปนะแบบนี้ค่ะจับมือผู้ดูแลด้วยนะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกแบบนี้นะ
ค่ะ
คะ
shake hand shake hand
อ๋อก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยเนี่ยส่งทีมค้นหากับกู้ภัยสุนัขค้นหาเคนายเนี่ยไปสองตัวไปร่วมสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีนะคะก็มีอุปกรณ์ไปด้วยอย่างเช่นอุปกรณ์โซน่าเงี้ยค่ะแล้วก็มีสุนัขค้นหาสามารถระบุตำแหน่งผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารเพื่อให้ทีมท้องถิ่นนำร่างออกมาได้คือช่วยไปทั้งหมด ยี่สิบห้า รายนะคุณผู้ชมรวมไปถึงได้ให้บริการทางการแพทย์แล้วก็ปฐมพยาบาลกับผู้ประสบภัยที่ได้รับบาดเจ็บพอสิ้นสุดภารกิจก็เดินทางกลับประเทศไทยเอาจริงเนี่ยคือคนที่ตุรเคียเนี่ยนะคะชื่นชมทีมกู้ภัยทีมนี้มากเพราะนอกจากจะช่วยเหลือในหน้าที่แล้วเห็นว่า ไปช่วยเหลือคนชราที่เขาตั้งแคมป์กันตามจุดต่างๆอ่ะไปให้คำปรึกษาแนะนำในการใช้ชีวิต
ค่ะ อา
หลังจากประสบภัยเพราะที่นั่นลำบากลำบนจริงๆอากาศก็หนาวเย็นมากค่ะอืม
ค่ะ โอ้ลำบากจริง ใช่แล้วคนตายคนเจ็บคนสูญหายเยอะมากเลยนะคะ
เยอะค่ะ
อา
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง